อ่ะถ่ายยังพี่
อ่า ครับผม มาดูว่าเมืองไทยร้อนแค่ไหนนะครับผม เราจะมาดูว่าเมืองไทยร้อนแค่ไหนสวัสดีครับนี่ใครครับคุณเอิร์ธคุณเอิร์ธคุณเอิร์ธครับผมเป็น
เออ ครับ
พิธีกรรายการอะไรนะ อะไรนะเขียมเรซซิ่งเหรอ
เข็มเลสซิ่ง
เขียมเรซซิ่งนี่วันนี้มาทำรถก็เลยแวะมาเมื่อกี้จะเข้าบ้านเดินมาเจออะไรปะยางมะตอยครับ
อืม ร้อนมาก
นี่ยางมะตอยของแท้นะอย่าเพิ่งยางมะตอยของแท้ดูก่อนยางมะตอยของแท้
อ่าอุดลงไปก่อน
นี่ทำไว้นานแล้วใช่ป่ะสดเนื้อ
นานแล้ว
ทำไว้นานแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณเอิร์ธลองโชว์ดิ
เดี๋ยวร้อนมากร้อนมากแบบ ดึงยางมะตอยเดี๋ยวเขามาว่าเอาอุดลงไปก่อน
ยัง ไม่ยศยางมะตอย
จะหลุดหมดแล้ว
ยางมะตอยแม่งหลุดมาได้อะเดี๋ยวก่อนนะยางมะตอยนี่ต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่อะในการต้มอะมันถึงจะเปื่อยได้อะ
โอ้โหไม่รู้พี่
เออคิดดูดิยางมะตอยแม่งแบบ
มันแตะมาได้เลยเนี่ย
เย็ดเคเดี๋ยวผมขอสัมผัสหน่อยนะเกิดมาไม่เคยสัมผัสยางมะตอยเหมือนกัน
อืม เนี่ยนิ่มนิ่ม
โอ้เย็ดโดนี่มันทำลายของหลวงมั้ยเนี่ย
นิ่มนิ่มๆเลยอ่ะ ใช่ใช่อุดลงไปอุดไป เราปั้นปั้นไปนึกว่า
เย็ดโด
เล่นเพลโดอยู่
ครับผมโอ้ขอบคุณคุณเอิร์ธนะครับผมพิธีกรรายการเขียมเรซซิ่งนะครับผม
เออ อืมนักทำลายยางมะตอยตามถนน
ส่วนผมพิธีกรรายการอะไรวะลองยาพาเพลินนะครับผม
โอ้
โอเคอ่ะเดี๋ยวเจอคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอวัดอุณหภูมิอะไรให้ดู